เก็บลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาเก็บผักหลังบ้านผักพื้นบ้านนี่นะคะ น้องๆเขาปลูกไว้นะคะ ให้เรามาเก็บนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ นี่ก็คือมะระขี้นกนั่นเอง
ยอดมะระขี้นก กับลูก ลุงไม่มาหรอกแต่ว่า พี่จะเก็บไปกินกับลาบนี่วันนี้เรามีลาบ
สำหรับมะระขี้นกนะคะ ใช้รับประทานเป็นอาหารนะคะ เพื่อลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ มีผลงานวิจัยมารองรับด้วยนะคะ ว่าสามารถลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานก็รับประทานเป็นอาหารนะคะ ก็จะได้ไฟเบอร์แร่ธาตุและวิตามินอื่น ๆ ในที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ นี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนอันนี้เราก็มาเก็บทานบ่อยๆนะคะ จริงๆตัวเองไม่ได้เป็นเบาหวานค่ะ แต่ว่าชอบทานเนาะแต่ก็กินสลับสลับกันไปนะคะสำหรับผักพื้นบ้านเนาะนอกจากนั้นนะคะพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านอื่นๆของบ้านเราก็มีฤทธิ์ในการลดน้ำตาลได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นใบกะเพราหรือว่าตำลึงนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราก็จะพาทุกคนไปเก็บนั่นก็คือ ใบชะพลูนั่นเองไปเดี๋ยวเก็บยอดมะระขี้นกก่อนเนาะ
ว่าแดดแรงเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วนะคะ ที่น้องเขาปลูกไว้แต่ว่าเริ่มโรยเริ่มลาแล้วนะคะ เริ่มจะวายเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาก็ปลูกใหม่นะคะ อันนี้คือน้องเขาปลูกแล้วก็ไม่ค่อยกินนะคะ แล้วก็เราก็มาเก็บใบชะพลูอีกค่ะนี่เอาใบอ่อนๆเลย ผักสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ กินเป็นอาหารนะคะ ก็จะได้ประโยชน์ทางยาด้วยนั่นเองนะคะ คือลดระดับน้ำตาลในเลือดเนาะมีไฟเบอร์นะคะ ทั้งยอดมะระขี้นกทั้งใบชะพลูเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสมุนไพรพื้นบ้านที่เราเก็บหาได้นะคะ รอบบ้านนั่นเองก็สามารถนำมาค่ะทำเป็นอาหารทานมากินแกล้มกับน้ำพริกกินแกล้มกับลาบนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายได้ไฟเบอร์ดีนั่นเองนะคะ แถมยังลดน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วยเนาะเป็นผักปลอดสารพิษ แต่ว่าเราก็ต้องไปล้างให้สะอาดก่อนรับประทานด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคน
อะไร
ประโยชน์ผักพื้นบ้านมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ก็มาชวนทุกคนนะคะ เก็บผักพื้นบ้านนะคะมะระขี้นกยอดตำลึงใบชะพลูอะไรต่างๆนะคะ มาทานมาทำเป็นกับข้าวนะคะ ทานเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอลำลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ